สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนครับผมมา กินข้าวนำกันครับผม อ่อมไก่ อ่อมไก่หรือว่า แกงเผ็ดไก่ครับเนี่ย ซาจินซาจิน กินนี่แหละมาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสอบหนึ่งพี่น้องมานี่ เอาอย่างมากมายหรอก จัดเลยคำโอ๊ะๆใหญ่ๆคุย คุยลาบ ขออภัยคนที่ว่ากินดิบด้วยครับบ่กินเนื้อมา อืม หอม อืม ลาบเหนือครับ นี่ก็เป็น แกงเผ็ดไก่เหนือ เมนูอาหารเหนือนะมัน ล้ำ เหมาะขนาดอืม อืม สดเลย หอมเครื่องเทศ อืม อืม <coughs> ข้าวนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียวข้าวนึ่ง ขออภัยคนที่ว่ากินดิบบ่กินเนื้อนะครับเด้อบ่ว่ากันเนาะครับ อาหารการกินมายัด อืม ผัก อืม ผัก โอ้เผ็ด สั่งเผ็ดมากนะเนี่ย หอมครับ หอมเครื่องเทศ อืมอืม อืม อืม ลูกโดด อยู่ข้างล่าง อือหือ อืม อืมพริกขี้หนูสวน โอ้ ลูกเดียวรู้เรื่องเลย พี่น้องมาครับผม ยัด อือหือ โอ้โห ถึงพริกถึงขิง รสเด็ดจริงๆอืม อืม มีขี้หนู พริกขี้หนูเผ็ด อืม สองหน่วยรู้เรื่องนะ อืม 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 จำน้ำ อืม คำหนึ่งครับผมอืม อืม มาครับ ยัด อืม โอเคครับผมคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับนะกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันครับผมครัวลายพรางเล่นกินเที่ยวสวัสดีครับ